Nightrose นะครับ เจ้าหญิงผีดูดเลือดแห่งหมอกยามค่ำคืนเนาะบูชิโร่เพิ่งออกมาใหม่เป็น Stride Deck Set Nightrose เนาะสำหรับใครที่เล่นกันมาตั้งแต่ภาค G ก็อาจจะคิดถึงน้องกัน เพราะว่าในภาค G เนี่ยการเล่นกับหลุมแล้วก็แกรนบูเนี่ยเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลย เพราะงั้นวันนี้ก็เลยบูชิโร่ออกมาใหม่ก็ ลองจัด deck list มาในสไตล์ของ Stoicheia แล้วก็มีความเป็น deck วนหลุมมากขึ้นแทนที่จะเป็น deck โจรสลัดอย่างเดียวเนาะ มาเริ่มกันที่ ride line นะครับก็เป็นกรูนาชเนาะ ชื่ออะไร น้องเกตหนึ่งเปิดเคลส แล้วก็จะเป็น คนลำบาก แล้วก็เป็นไนโรสนะครับ แล้วก็จะมีเคลส2ใบก็คือเคลสเจ้าหญิงผีดูดเลือด แล้วก็ ride deck เคลสเนาะ สำหรับ ride line ก็เกรดศูนย์ไม่มีอะไรเริ่มหลังจั่วหนึ่งเกรดหนึ่ง ride มาปุ๊บ เปิดเคลสเจ้าหญิงผีดูดเลือดเนาะแล้วก็ได้จั่วหนึ่งใบ เกรด2ถ้าโดนไนโรส ride ทับ soul blast 1เปิดกอง7ใบ normal unit 1ใบขึ้นมือ แล้วก็อีกใบหนึ่งทิ้งลงหลุมเนาะหยิบ sentinel ไม่ได้ แล้วก็มี text Hollow แล้วก็ text อีก text หนึ่งก็คือเมื่อตีจากช่อง rear guard ถ้ามันอยู่ในสถานะ Hollow มันจะบวก 5,000 แล้วก็ไนโรสเจ้าหญิงผีดูดเลือดแห่งหมอกยามค่ำคืนของเรา มี Stride Skill บอกว่าถ้าโดน G Unit Strike ทับ Counter Blast 1 ชุบเพื่อน 1 คนจากหลุม แล้ว unit คนนั้นบวก 2,000 จนจบ turn แล้วก็ text once per turn ในช่อง Vanguard Generation Break 2 ถ้าเพื่อนของเราตายเราสามารถโม่กอง 3 ใบ แล้วก็ ชุบเพื่อนคนนั้นกลับมาได้ skill นี้สามารถทำใน turn อีกฝั่งได้ด้วยเนาะเวลาเราโดนยิงบอร์ดเราสามารถชุบเพื่อนกลับมาได้ ต่อไปไปดูที่เคลสฮะเคลสจะบอกว่าไนโรสของเราเนี่ยจะยืน 13,000ตลอดเกม แล้วก็เราไม่สามารถ ride คนอื่นได้นอกจาก ride ไนโรสและ text บอกว่าทุก G Zone 1ใบของเราที่เปิดมาเนี่ยให้ฟอร์แถวหน้าของเราบวก 5,000 แล้วก็มี text บอกว่า auto ถ้ามีการ์ดในกองของเราถูกโม่ลงจากหลุมพร้อมกัน 3 ใบหรือมากกว่าด้วย text ของ Vanguard เราจะสามารถเลือกการ์ด1ใบในนั้นเนี่ยกลับเข้าใต้กองได้ เป็น text ที่เอามาช่วยให้ไนโรสเนี่ย deck ไม่เอาเวลาเราเล่น Gen Break 2ของไนโรสเนาะเพราะเราอยากชุบเพื่อนทุก turn อยู่ละ แล้วก็เราก็อยากถมหลุม แต่บางทีอ่ะเราอาจจะโม่การ์ดสำคัญสำคัญ ยิ่งภาคนี้เนี่ยมีอย่าง Over Trigger อะไรเงี้ยเราอาจจะเผลอโม่ over ไปแล้วก็สามารถเอา over กลับใต้กองได้ด้วย skill ของ Crest ฮะต่อไปไปอยู่ในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรนะ ส่วนของ Main Deck เออช่วยด้วยไม่ได้เล่น Vanguard จริงหรือเปล่า Main Deck จะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะฮะ ก็คือส่วนที่เป็น Fix Slot กับส่วนที่เป็นของ เรียกไงดี free slot ก็คือสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามของที่มี เพราะถ้าพูดตรงๆแล้วไนโรสเนี่ยใช้ของสามัญค่อนข้างสูง แล้วก็ เดี๋ยวนี้เนี่ยของสามัญราคาขึ้นแพงมากเนาะของเขียวตั้งแต่บูชิโรสประกาศมาก็ยกตัวอย่างอย่างฟิลันเดอร์ น้องดอกไม้ชมพู หรือว่าจะเป็นไซเคิลทิ้งสไตล์ก็ดีเนาะสามใบนี้เนี่ยราคาแพงมาก เพราะงั้น ถ้าไม่มีเนี่ยอาจจะจัดใน way นี้ไม่ได้เลย ถ้าไม่มีเลยสักใบนะ อาจจะจัดตาม list นี้ไม่ได้ อาจจะต้องไปหาวิธีอื่นหรือเดี๋ยวจะลองจัดเป็น budget deck มาให้ดู แต่ว่า อันนี้ก็เป็นแบบเวอร์ชั่นที่ คนรักเขียวชอบเขียวเขาเก็บมาแล้วกัน แล้วก็เอาลองมาจัดเล่นดูเนาะเพราะว่า deck มันค่อนข้างเก่งเลย เริ่มที่ใบแรกฮะฟิลันเดอร์4ใบ เทคลงจากมือเปิด 5 โม่1แล้วก็ถ้ามีหลุม10ใบจะยืน 18,000 เก่ง เก่งตั้งแต่ยุคซอก้าแล้วเนาะก็เป็นใบที่ทำให้ Nightrose เนี่ยสามารถหาของเล่นได้ไว โดยที่ไม่จำเป็นต้องโม่กองมั่วๆเนาะเพราะว่า Nightrose เนี่ยภาคเก่าเนี่ยโม่กองมั่วมากโม่5ใบโม่10ใบโม่3ใบ ส่วนมากมันจะโม่ trigger ไปซะหมดเนาะฟิลันเดอร์เนี่ยทำให้เราโม่ตัวเล่นได้โดยที่แบบในกองเราเหลือแต่ trigger ซึ่ง การที่กองเราเหลือ trigger เยอะๆแล้ว van 3 drive เนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆ ติดไว้4ใบ PG ใช้ PG ปกติ4ใบเลยเป็น PG ไม่ทิ้งมือไม่ได้ใส่กระจก เพราะว่า มันมีเหตุผลของมันอยู่ก็คือ deck นี้เนี่ยใส่ของสามัญของสีเขียวก็คือ set order ลากกาด บางครั้งเนี่ยเราสามารถชุบ PG อันเนี้ยแล้วก็เอามาเตรียมลากการ์ดใน turn อีกฝั่งได้เนาะถ้าเป็นกระจกเนี่ยจะทำ play นี้ไม่ได้ เราก็เลยติด PG ไว้4ใบ แต่ว่า ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนสามารถเปลี่ยนได้เอา PG ออกใบหนึ่งไปใส่กระจก Elementaria เนาะ เนโกโบนบอกว่าถ้า boost เสร็จถ้าเรามีเคลสเจ้าหญิงผีดูดเลือดแห่งหมอกยามค่ำคืน เราจะได้ retire ตัวนี้เราจะได้จั่วหนึ่ง ใบนี้เนี่ยเอามาไว้บุกต้นเกม ถ้ายอมรับตรงๆเลยก็คือเอามาเล่นแค่ turn ถึงแค่ turn 4เพราะว่าหลังจาก turn 4เนี่ย deck นี้เนี่ยค่อนข้างจะเตรียมปิดเกมละ deck มันจะเอาเพราะงั้นละก็เลยเหมือนแค่เติมมือต้นเกมเฉยๆแล้วก็ ในบอร์ดปิดของเราเนี่ยเราอยากจะยืนฟิลันเดอร์สองข้างใช่ไหมมันจะไม่มีที่ให้เนโกโบนเลยใส่มาแค่2ใบเนาะอาจจะที่เดียวของมันคือหลัง van ถ้าพูดตรงๆเลยที่เดียวของมันคือหลัง van แล้วก็ boost ไม่ตัดเส้นด้วยก็เลยใส่มาแค่2ใบเอามาเล่นต้นเกม การมีเนโกโบนเนี่ยดีกับฟิลันเดอร์ด้วยในบางช็อตก็คือใน stride แรกเนี่ยเราได้แค่3 wave เนาะบางทีเราต้องเอา van เปิดก่อนบังคับ van เปิดก่อนอยู่แล้วล่ะถ้าเนโกโบนตายเนี่ยบางทีหลุมเราครบ10ตรงนั้นเลย แล้วทำให้ฟิลันเดอร์สองข้างเราแรงขึ้นอีกข้างละหมื่นต่อไป น้อง ช่วยด้วยจำชื่อไม่ได้ แต่ว่าเป็นใบหยิบหลุมเนาะบอกว่า ถ้าลงมาในช่อง rear guard แล้วเกรดเราเท่ากับหรือต่ำกว่าอีกฝั่ง สามารถเผากองใบหนึ่งได้สูงสุดใบหนึ่งนะ จะไม่ทิ้งกองก็ได้ทิ้งหน้ากองใบหนึ่งแล้วหลังจากนั้นจะได้บวก 2,000 เอามาเป็นใบแห่ต้นเกมเนาะเพราะว่า deck นี้เนี่ยสามารถแห่ต้นเกมเก่งมากเป็น stride deck ที่ไม่ต้องรอ gen break อะไรเลย แล้วก็ ต่อให้มันตายก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราจะสามารถมีใช้เทคล่างเนี่ยจากหลุมหรือ rear ก็ได้ก็คือ เมื่อมีการทิ้งมือเกิดขึ้นใน turn ของเรา เราสามารถจ่าย Energy Blast 3 เอาการ์ดใบนี้ออกเกม แล้วเราจะหยิบการ์ดที่เราทิ้งขึ้นมือ เป็นใบวนเพราะว่าบางครั้งเราต้องเก็บใบเล่นไว้เยอะๆ อย่างสมมติว่าเราใส่ใบนี้ใช่ไหมทิ้ง ride เกรด3เราสามารถเก็บขึ้นมาแล้วทิ้ง stride ต่อได้ ถ้าเราเริ่มหลัง เหมือนเราได้จั่ว2ใบฟรีๆ แต่ทำอย่างนั้นตั้งแต่ ride แรกเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงว่าหลุมเราจะหายไป2ใบ ก็อาจจะไม่คุ้มหรืออาจจะคุ้มก็ต้องลองดู เดี๋ยวจะไปบอก combo ต่อๆไปของมันต่อ น้องดอกชมพูใบนี้ก็ค่อนข้างแพงแล้วเพราะว่า deck Nightrose เนี่ยใช้กันเยอะมากๆเลย skill บอกว่าเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard จากบนมือ สามารถจ่าย Energy Blast 3 เลือกทำเทคอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือ 1 เอาออเดอร์ที่ไม่ใช่เลกาลิกพีทขึ้นมือหรือ 2 เอาเพื่อนเกรด1 1ใบ ชุบหลุมลงมา ใบนี้เนี่ยเอาไว้เล่นต้นเกมเล่นกับเนโกโบนเลย เพราะว่า มันสามารถต่อเลนอย่างนี้ แล้วถ้าเรามีเลนเรามี unit อ๋อมี text อีก text ด้วย ก็คือเมื่อ มี unit 4ตัวมันจะได้ 2,000 เนาะก็ เป็นตัว boost หมื่นได้ บางครั้งมา boost หลัง van ก็เก่ง หรือเอามาชุบเนโกบนต้นเกมก็เก่ง ใบนี้เนี่ยทำได้หลายอย่างมาก และอย่างที่บอกว่า deck นี้มีทั้ง fix slot แล้วก็เป็น free slot free slot เนี่ยเราใส่ออเดอร์แบบตามสถานการณ์เยอะมาก บางครั้งการเอาน้องคนนี้มาหยิบออเดอร์พวกนั้นแบบใช้แล้วทิ้งอะ ทำให้ deck เนี้ยค่อนข้าง flexible สองใบนี้จริง ๆ แล้วสล็อตมันคือใช้ด้วยกันเพราะมันคือตัวใช้จี้เนาะบางคนจะลดก็ได้ เพราะว่า จัดตามที่มีนะบางคนอาจจะจัดเป็น 3-1 หรือ 4 หรือ 2-2 หรือแบบใดแบบหนึ่งไปเลยก็ได้ หรือ จะเพิ่มก็ได้เป็น 3-2 เนาะไปตัด free slot ออกมาใส่เพิ่ม สามารถใส่ได้สูงสุดประมาณ 5-6 ใบ พวกตัวใช้จี้ เพราะว่า deck Nightrose ไม่มีใครใช้จี้เลย ต่อไป Marauding Shade skill บอกว่า Hollow แล้วก็ลงมาในช่อง rear guard text แรกคือ Hollow เนาะ text ต่อไปบอกว่า โอ้ ถ้าใครมาเล่นก็อาจจะนึกไม่ออกว่า Hollow คืออะไร เพราะว่าตั้งแต่เล่นมายังไม่มี Hollow เลย Hollow ก็คือการที่ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard เนี่ย เราสามารถเลือกให้มันเป็น Hollow ได้ และถ้ามันเป็น Hollow จบ turn มันจะตาย ถามว่าดียังไง เพราะว่า text ของ unit ส่วนใหญ่เนี่ยจะ activate skill ก็ต่อเมื่อติด Hollow เนาะ เราก็เลยต้องยอมให้มันตายไป แล้วเราก็ค่อยใช้ Nightrose ชุบขึ้นมาใหม่ เป็น deck ทหารเลว ชุบเพื่อนตายเพื่อน ชุบเพื่อนฆ่าเพื่อนประมาณนั้น <laughs> text มี3 text text แรกคือ Hollow text 2บอกว่าถ้าเข้าสู่ช่อง rear guard แล้ว unit นี้อยู่ในสถานะ Hollow แล้วเรามี crest เจ้าหญิงผีดูดเลือดก็คือ crest Nightrose อ่ะวางตรงนี้เลย เราจะได้พลัง 5,000 แต่ถ้าหลุมเรามี 10 ใบเนี่ย เราจะได้ 10,000 แทน 15,000 ก็คือเป็นตัวตี 20,000 และเทค2บอกว่า ถ้ามันเข้าสู่ช่องการ์ดเนี่ยเหมือนเดิม ถ้าเรามี crest เจ้าหญิงผีดูดเลือด มันจะได้ shield 5,000 และถ้าหลุมเรามี 10 ใบเนี่ย มันจะได้ shield หมื่นแทน 5,000 ก็คือเป็นตัวตี 20,000 แล้วก็ shield 15,000ค่อนข้างเก่งเลยกับ condition ที่ไม่ได้แย่มากหลุมแค่ 10 ใบแป๊บเดียวก็ครบแล้วสำหรับ deck แบบนี้ ติดไว้ 3 ใบ ใบต่อมาคือ หมออาคมเนโกเลซี่ใส่ไว้ 3 ใบ เทคบอกว่า 1 Hollow text ที่ 2 ในช่อง rear guard ถ้า unit นี้ลงมาแล้ว unit นี้อยู่ในสถานะ Hollow แล้ว van เราเป็น Nightrose เกรด 3 หรือสูงกว่า สามารถจ่าย counter blast 1ชุบเพื่อน 1 คนลงช่อง rear guard ได้ เทคนี้เก่งมาก เพราะว่าสามารถชุบใบเล่นอะไรก็ได้ ไม่จำกัดเกรด ไม่จำกัดอะไรเลย อ๋อ นอกเหนือจากช่วง Battle Phase ด้วยนะทำให้ deck Nightrose เนี่ยค่อนข้างปูบอร์ดได้เร็วเนาะ เราสามารถใช้ Stride Skill เนี่ย ชุบคนนี้ขึ้นมา แล้วก็เขาใช้คนนี้ Hollow แล้ว counter blast 1ชุบคนอื่นขึ้นมาอีกได้ หรือในกรณีที่เราเริ่มก่อนเนี่ย เราสามารถเล่นด้วยการใช้คนนี้ ชุบคนนี้ใช้คนนี้ชุบเนโกรโบนขึ้นมา boost เสร็จตายจั่ว แล้วก็ใน turn เกรด3เนี่ยเราก็ลงคนนี้ขึ้นมา Hollow อีกรอบเพื่อเอาเนโกรโบนมา boost จั่วตายจั่วอีกรอบ เหมือนเราวนตายจั่วได้เรื่อยๆเลย ค่อนข้างเก่ง เทคสุดท้ายบอกว่า Generation Break 1 ถ้า unit นี้ถูก retire จากช่อง rear guard แล้วตอนนั้นเนี่ยมันเป็น Hollow อยู่ ถ้าเรายังไม่เคยหงาย dam ใน turn นี้หงาย dam 1 ก็เป็น text ที่เก่งเพราะว่าถ้าสังเกตดู deck Nightrose เนี่ยจะต้องกิน counter blast ประมาณ 2 ใบเรื่อยๆ ทุก turn การมีคืน cost ใน deck นี้ถือว่าค่อนข้างดี เพราะงั้นก็เลยติดไว้ 3 ใบ จริงๆ 2 ใบเนี้ยมันคือสล็อตมันคือ 6 ใบแหละ ใครอยากจะเพิ่มจะลดอะไรก็ได้ ถ้าใครมองว่าการหงาย dam สำคัญ อาจจะไปลด Marauding Shade เพื่อเพิ่ม Negolesi เพิ่มได้ แต่ส่วนตัวมองว่าชอบ shield 10,000 ต้นเกมก็เลยใส่มาแบบครึ่งๆ Nightrose ใส่มา 2 ใบ เอาไว้ Ultimate Strike แล้วก็ Cycle ทิ้ง stride บอกว่าถ้าโดนทิ้งเพื่อ ride เกรด3หรือ stride สามารถจั่วการ์ดได้ 1 ใบ แล้วก็เทคข้อ 2 เราจะไม่ได้ใช้ text ช่อง Guardian เนาะเพราะว่าเรา deck เราไม่มีเกรด4ใน turn อีกฝั่ง เทคบอกว่าถ้าลงช่อง rear guard แล้ว van ของเรามีเกรด4แล้วเราโชว์เกรด4จากมือเนี่ย soul blast 1แล้วก็หยิบการ์ดเกรด2หรือสูงกว่าขึ้นไปจากในหลุมขึ้นมือได้ ความเก่งมันจะอยู่ที่ว่ามันไม่บังคับเลยว่าต้องเป็น unit หรือว่าอะไร เราสามารถหยิบพวกออเดอร์ขึ้นมือได้ deck มันเลยก็เลยค่อนข้าง flexible เนาะ แล้วบางครั้งเนี่ยใน turn ที่สมมติว่าเราเป็น turn 3 turn 3ใน turn stride ก็คือเป็น stride น้องผี สามารถใช้ผีเนี่ยโม่ Nightrose ลงหลุม แล้วก็ใช้คนนี้หยิบ Nightrose ขึ้นมาเตรียม Ultimate Strike ใน turn หน้าได้เลย ค่อนข้าง flexible ติดไว้ 3 ใบ อันนี้จะเป็น fix slot ของ deck นี้ ต่อไปเนี่ยจะเป็น free slot ละสำหรับใครที่ไม่มีใบไหนหรือชอบใบไหนก็ปรับเปลี่ยนเอาได้ และจริงๆมี choice ให้ด้วยว่าเราอยากใส่อะไรบ้าง ก็เริ่มที่ Regalis Peace ก่อนใส่ได้ใบเดียวก็คือเลือกเป็น Twin Cat สำหรับใครที่อยากจะใส่หุ่นฟางก็ได้ หรือจะเป็นบันไดสวรรค์ก็ได้เอาไว้เติม soul เนาะเพราะ deck นี้ค่อนข้างใช้ soul เปลือง ถ้าเราสแปมคนนี้รัวๆเนี่ยบางครั้ง soul เราจะไม่พอเล่นใน turn ประมาณ turn 3 turn 4 turn 4 turn 5ก็น่าจะหมดแล้วอะไรเงี้ย ก็การใส่หุ่นฟางก็ดีสำหรับการเรียกคนนี้มาจากกองเลย อาจจะเรียกคนนี้มาพร้อมกับ Nightrose เลยก็ได้ หรือการใส่บันไดสวรรค์ก็ทำให้เรามี soul เล่น แล้วก็คุมบอร์ดเราได้ turn หนึ่งเผื่อเราเจอ deck ที่สามารถ bind board เราได้เนาะมันจะไม่กลับลงหลุมเนี่ย เราอาจจะต้องใส่บันไดสวรรค์ แต่ว่าในกรณีสาเหตุที่เลือก Twin Cat มาเพราะว่าเราสามารถใช้ฟีลันเดอร์เนี่ยฟีลันเดอร์เนี่ยบางทีมันจะเปิด 5 แล้วมันจะเป็น trigger ล้วนนะ ถ้าเราเปิดเจอ Regalis Peace ใบนี้เนี่ยอย่างน้อยเราก็ไม่เสียดายแล้วเราก็ทิ้งลงไปได้เลย เพราะว่าเหมือนเราได้ shield 15,000ฟรี หรือบางครั้งเวลาในโม Nightrose เราโม่กองมั่วๆเนี่ยระหว่าง trigger กับ Regalis Peace เราก็ต้องเลือกถูกไหมบางครั้งเราก็ต้องเลือกเอา trigger กลับกองเพื่อทิ้ง Regalis Peace ไป แล้วน้องคนนี้หยิบ Regalis Peace ไม่ได้ด้วย ก็เลยคิดว่าไหนๆก็ไหนๆละใส่ Twin Cat มาเลยดีกว่า ถ้าเกิดว่าเรา strike out ไปแล้วแล้วเราโม่ได้ใบนี้ก็เหมือนเราได้ shield เพิ่ม15,000ฟรีๆใบต่อไป Night Storm ใช่ ก็คือ Tech Hollow text ต่อไปบอกว่า GB2 ถ้า unit นี้โจมตีแล้วอยู่ในสถานะ Hollow พลังบวก 10,000 ก็คือเป็นตัวตี 23 ของ Deck Strike แล้วก็เทคล่างสุดบอกว่าถ้าโดนทิ้งจากมือเพื่อ Strike เนี่ยสามารถจั่วหนึ่งได้ ติดไว้ใบหนึ่งเพราะว่าสำหรับใครที่ใส่เป็นหุ่นฟาง อาจจะเอาคนนี้เนี่ยมาตีเป็นตัวตีได้ แล้วG unit ของ Night Rose เนาะบังคับ call ชื่อต่างบางครั้งเนี่ยเราอาจจะ call 2คนนี้มาคู่กัน เพื่อเป็นตัวตีใน deck ก็เลยใส่ไว้ใบเดียว ใส่ไว้เพื่อเพิ่มหน้าในกองแหละ จริงๆมันคืออย่างนี้แหละ แต่ดึงมาใบหนึ่งเพื่อมาเพิ่มความหลากหลายให้ deck มากขึ้น ต่อไป Order เซตคู่ Set Order ลากกาดเกรด2เนี่ยบอกว่า soul blast 1ถ้าลงมาอยู่ในช่อง rear เปิดกองหา Set Order ใบนี้เข้ามาแปะฟรีๆ แล้วก็เทคล่างบอกว่าถ้าโดน Set Order คนนี้จิ้ม มันจะได้ shield 5,000เนาะ Set Order มี skill บอกว่าถ้า vanguard อย่างเดียวไหมจำไม่ได้ vanguard เดียวปะ
ใช่นะ
ตก vanguard เราต้องโดนตีอย่างเดียวปะหรือใครก็ได้โดนตี
ไม่เมื่อ unit ของคุณถูกโจมตี
โอ้
นำ unit ที่ไม่ถูกโจมตีไปการ์ด
อ่ะเมื่อ unit ของเราถูกโจมตีเลือก unit ของเรา1ใบที่ไม่ได้ถูกโจมตีอยู่นำเข้าช่อง guardian แล้วมันจะได้ text ว่าจบ battle นั้นอ่ะมันจะไม่ retire ลงหลุม แต่มันจะเข้า bind zone แทน เป็นใบที่ทำให้ Nightrose เนี่ยวน PG มี PG ไว้การ์ดได้ทุก turn เนาะเพราะว่า deck มันชุบหลุมฟรี ติดไว้คู่นึงสำหรับใครที่กลัวว่าเอ้ยเราอาจจะโม่ลงไปหรือเปล่า จริงๆ คนนี้น้องไซเคิลฟิงไตเนี่ยสามารถหยิบ Set Order ในหลุมขึ้นมือได้ ไม่จำเป็นว่าต้องใช้เกรด2เรียกอย่างเดียวก็เลยติดไว้แค่นี้ แต่ถ้าใครกลัวไม่ขึ้นหรือกลัวตก dam อาจจะเพิ่มเป็น ไม่เพิ่มน้องเกรด2อ่ะอาจจะเพิ่ม Set Order เป็น 2 ใบแทน เวลาเจอ deck ที่ต้องการ PG หลาย ๆ รอบหนัก ๆ อะไรเงี้ยอย่าง Imperio หรือว่าเป็น deck ที่แบบใช้ PG ไม่ได้อย่าง Bank Mine อะไรเงี้ยการมี Set Order คนนี้น่ากลัวมาก ถ้าใน meta ที่เราอยู่หรือร้านที่เราเล่นอยู่เนี่ยมี Bank Mine หรือ Impol เยอะ ๆ เนี่ยอาจจะเพิ่มเป็น 3 ใบ ก็คือเพิ่มคนนี้ 3 เพิ่มคนนี้อีกใบหนึ่งเนาะต่อไป แตงโมเนี่ยเป็นใบจริง ๆ เมื่อก่อนมันคือ Enpic Enpic บอกว่าอยู่ในแถวหลังแล้ว rear guard ของเรามีไม่เกิน 3 ใบเนี่ย unit ทั้งคอลัมน์ของ Enpic อ่ะจะได้ resist ก่อนหน้านี้ใส่ Enpic มาเพื่อกันชิรานุยเวลาโดนชิไฮเพราะว่า deck อะยังไงก็บอร์ดไม่ถึง 3 ใบอยู่แล้ว เพราะจบ turn มันจะตายด้วย hollow กันหมด แต่ว่าทีเนี้ยปัญหาคือ meta เนี้ยไม่ได้มีแค่ deck wave deck เดียว มีทั้งแฮร์รี่เลียนอนวาก้าอะไรพวกเนี้ยซึ่งบางที Nightrose อ่ะมันวน PG ได้ก็จริงแต่ว่า PG มันแพ้ wave เนาะหรือแม้แต่ปาฟิซิก้าที่กำลังจะมาก็ตาม เพราะว่าปาฟิซิก้าเองก็เพิ่งได้ promo ใหม่เนาะก็เวลาเจอ wave เหล่านั้นอ่ะเราจะใช้แตงโมเข้ามาช่วยแทน เทคบอกว่า Counter Blast 1 unit ที่ถูกโจมตีของคุณ 1 ใบได้ shield 10,000 จนจบ battle และ vanguard ของเราได้ text บอกว่า auto ในช่อง van เมื่อ unit อีกฝั่ง stand หรือลงมาใหม่ในช่วง Battle Phase ลงมาในแถวหน้าในช่วง Battle Phase unit นี้จะได้ vanguard ของเราจะได้ 5,000 เรื่อยๆ ก็คือทุกครั้งที่อีกฝั่งลงแถวหน้ามาใหม่เนี่ยไม่ว่าจะ stand ขึ้นมาด้วย skill หรือว่าจะลงด้วยความสามารถเนี่ย vanguard เราจะได้ 5,000 เรื่อยๆ สมมติว่าเราเจอวากาดาเกรสเนี่ยถ้าอีกฝั่งกดชูล่า2ใบพร้อมกันแล้วลุก vanguard มาด้วยเนี่ย van เราจะยืน 28 เลย อันนี้เนี่ยเป็นใบแก้ wave ที่ใส่มาใบหนึ่งแก้ทางได้หลาย deck มาก และที่สำคัญเลยคือเราสามารถทิ้งไปต้นเกม เพราะว่ามันเป็นออเดอร์เกรด3เนาะ Blitz Order เกรด3สามารถทิ้งไปต้นเกมแล้วเอาน้องดอกชมพู หรือว่าไซเคิลเกรด3เนี่ยหยิบขึ้นมาในตอนจังหวะที่เราอยากจะใช้หรือจังหวะที่เราคิดว่าอีกฝั่งน่าจะโถมเราหนักเนี่ยได้ การถือใบนี้ขู่ไว้ในมือเลยเนี่ยทำให้อีกฝั่งต้องคิดเยอะมากขึ้นหรือเปลี่ยน play ของเขาไปเลย ต่อไปเห็ดเนี่ยจริงๆใส่มาเพื่อเติม soul อย่างเดียวเลย แล้วก็การได้ body 2ใบ ต้นเกมเนี่ยสามารถทำให้ Nightrose แห่บอร์ดได้ดีมากขึ้น เพราะอย่างที่บอกว่า deck Nightrose ไม่ต้องการ รอ gen break ขนาดนั้น มันสามารถเล่นได้เลยตั้งแต่ turn 2 turn 3เนาะ text เห็ดบอกว่า Active เอามันเข้า soul เรียก Plant token ได้ 2 ใบ แล้วก็เทคล่างถ้า van เป็นแกรนเฟียซึ่งเราก็จะไม่เคยใช้กัน คนเล่นสตอยเคียจะรู้ดีเนาะ บางครั้งอ่ะเราสามารถแห่ฟีลันเดอร์2เลนได้ แต่ การเล่นฟีลันเดอร์2เลนแต่ต้นเกมอ่ะอีกฝั่งจะตีฟีลันเดอร์เราทิ้ง การมีเห็ดเข้ามาเนี่ยทำให้ เหมือนฟีลันเดอร์เรามีการกระแทกเนาะแล้วฟีลันเดอร์เราจะออก 13 ด้วย ถ้าอีกฝั่งถ้าเราได้เริ่มหลังเนี่ย 13 เป็นเลขที่ขอการ์ดค่อนข้างยากในต้นเกมก็เลยติดไว้ใบหนึ่ง ในกรณีฉุกเฉินที่เราอยากได้ soul เนี่ยเราสามารถชุบเห็ดเพื่อเติม soul ได้ อ่ะต่อไป combo นี้เป็น combo ที่ปัญหามันอยู่ที่ G Unit เนาะต้องดึง G Unit มาพูดก่อนว่า Nightrose เนี่ย van มันตี2 cri แต่มันต้องเอา rear 2เลนออกก่อนเพื่อเป็น5 wave เวลาอีกฝั่งอยู่ 4 damage เขาสามารถปล่อยได้เลนหนึ่งเพื่อหวัง trigger หรือเวลาเขามี4 dam คว่ำอะไรเงี้ย สมมุติเจอวาก้าอะไรเงี้ยแล้วเขาสามารถปล่อยได้เงี้ยเป็นอะไรที่เราไม่อยากให้เลย เพราะงั้นก็เลยติด combo นี้มาก็คือ ซอกก้าน้ำแดง กับมังกรกระดูกซอกก้าน้ำแดงบอกว่า จิ้มเพื่อน1คนได้ 5,000 ทุกๆหลุม 5 ใบ และถ้าหลุมเราเกิน 15 ใบ เพื่อนคนนั้นได้ cri บวก1ด้วยทำให้เพื่อนของเราเลนหนึ่งอ่ะบวกอย่างน้อยอ่ะ max minimum อ่ะคือ 15,000 แล้วก็บวก cri ด้วย มังกรกระดูกบอกว่าถ้ามีการเล่นออเดอร์ ชุบลงมาและเลือกความสามารถอย่างใดอย่างหนึ่ง ระหว่างบวกหมื่นกับบวก cri แน่นอนว่าเราก็จะจิ้มเพื่อน1คน ได้ 15,000 แน่ๆละแล้วก็บวก cri แล้วมังกรกระดูกโดดมาเราก็จะเอาบวก cri เหมือนกัน เวลาเรา stride Nightrose เราเล่นท่านี้เนี่ยอีกฝั่งยืน4 dam อีกฝั่งจะกดดันหนักมากเพราะว่า2 cri ออก2 cri ออกแล้ว vanguard ก็2 cri อีกเขาจะปล่อยไม่ได้เลยจนกระทั่ง vanguard เราตีเนาะทำให้เขาไม่มีสิทธิ์รับ dam เพิ่มถ้า dam เขาคว่ำหมดเนี่ยท่านี้เป็นท่าที่ การันตีตายแล้วก็ใบสุดท้าย ทอมมี่บาร์เตอร์ทอมมี่บาร์เตอร์ติดไว้ใบเดียวเทคบอกว่าเวลาจะทิ้ง stride เนี่ยทิ้งจะถือว่าเป็นเกรด3แล้วก็ text active บนมือ ทิ้งแล้วหยิบ Nightrose จากหลุมหรือกองขึ้นมือได้ส่วนมากแล้วบางคนจะติดไว้2ใบแต่ส่วนตัวเล่นแล้วรู้สึกว่าทอมมี่บัตเตอร์ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเพราะว่าเราสามารถโม่กองด้วยความสามารถของ unit หลายๆใบในกองแล้วก็ใช้ cycle เกรด3หยิบ Nightrose ขึ้นมือได้แต่ถ้าใครมีคนเนี้ยไม่เยอะมากอาจจะต้องเพิ่มคนนี้นิดหน่อย ด้วยความที่เป็น list ที่เล่นมังกรกระดูกเราสามารถทิ้งมังกรกระดูกเพื่อ stride ได้ก็เลยไม่ได้คิดว่า ทอมมี่บราเตอร์จำเป็นขนาดนั้นแต่ก็ติดไว้ใบหนึ่งอยู่ดี G-Zone มี2ใบเนาะก็คือผีน้อยกับ Nightrose ไปที่ผีน้อยก่อนผีน้อยเนี่ยทิ้งการ์ด ผลรวมเป็น3เพื่อ stride แล้วก็ text บอกว่า Active หงาย G 1ใบเปิดกอง5ใบโม่1แล้วชุบหลุม1ใบคนที่ชุบบวก 5,000 ง่ายๆเลยเอามาชุบตัวตีต้นเกมหรือเอามาชุบเลนที่เราอยากจะตีแรงๆหนึ่งข้างอะไรเงี้ยอาจจะเป็น เผลอๆต้นเกมเราจะตีฟิลันเดอร์ชุบฟิลันเดอร์ขึ้นมายืน 13 ฟิลันเดอร์ยืน 13 หลุม 10 เป็น 23 แล้วก็มีหงาย G 1ใบตี 28 แล้วไม่รวม trigger แต่หลักๆก็คือเอามาชุบพวกเนโกเลซี่หรือไม่ก็เป็น Cycle ทิ้ง stride เนาะเพื่อเอามาฟาร์มของต้นเกม deck นี้เนี่ย turn stride แรกจะเป็น turn ฟาร์มเพราะมันตีได้แค่3 wave มันไม่มีใบทำ wave เลย เพราะใบแล้วมันจะฟาร์มของอดทนฟาร์มของไปเพื่อเล่นใน turn ท่าใหญ่ของมันก็คือ turn Ultimate Strike ก็คือ Nightrose 4ใบนี้ เทคบอกว่าเราต้องทิ้ง Nightrose เพื่อ stride เท่านั้น และเมื่อมันตี gen break 2 Counter Blast 1กินเพื่อน 2 คน แล้วชุบเพื่อนจากหลุมเกรด 2 หรือสูงกว่า 2 ใบที่ชื่อไม่ซ้ำกัน ไม่จำเป็นต้องชุบแถวหน้านะ ถ้าจำไม่ผิดคือไม่จำเป็นต้องชุบแถวหน้าด้วย แล้วก็แต่มันเป็นเกรด2ไงมัน boost ไม่ได้ และถ้าหลุม 10 ใบ van บวกคีถ้าหลุม 15 ใบ unit ที่ชุบมาบวก 10,000 เอาจริงแทบไม่ได้อ่านตรงนี้เลยเพราะว่ากว่าจะไปถึง stride 2หลุมเราน่าจะเกิน 20 หรือ 30 ใบไปเรียบร้อยละ ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นท่าที่ทำให้ van ออก2คีได้ และเพื่อนที่ชุบมาเนี่ยบวก 10,000 ด้วยค่อนข้างแรง แต่ว่ามันจะมีจุดอ่อนก็ตรงนั้นแหละที่ rear guard เราต้องออกไปก่อน 2 ข้าง ก็เลยใส่มังกรกระดูกเข้ามากับน้ำแดงเพื่อปิดกลบจุดด้อยตรงนี้ ต่อไปเรามาพูดถึง free slot หรือ choice ตัวเลือกกันบ้างดีกว่า เพราะว่าอย่างที่เห็นว่า 3 4 5 6 6 7 8 9 มีการ์ดประมาณ 9 ใบที่เป็น free slot เนาะจริงๆแล้วมีอะไรบ้างที่น่าใส่หรือว่าอะไรบ้างที่น่าสนใจแต่ว่าไม่ได้ใส่ใน deck list นี้เนาะใบแรกก็คือ Enpic อย่างที่บอกว่า Enpic เนี่ยตอนแรกสล็อตเดียวกับแตงโมเอามากันชิรานุย ถ้ารู้สึกว่าชิรานุยเยอะเหลือเกินเนี่ย Enpic อาจจะเก่งกว่า หรือใน meta ที่มีตัวยิงบอร์ดที่ชี้แบบเฉพาะเจาะจงได้เนี่ย Enpic ก็จะเก่งกว่า เช่นเวสตราถ้าหลุมเราเหลือ 3 ใบเนี่ยเวสตราจะยิงไม่ได้เลยเนาะเราอาจจะชุบมาโรลิงเชดมาต่อกันอย่างนี้ แล้วเราจะมีชิล15,000แน่ๆ การันตีไว้เล่น หรืออาจจะเป็น Perfect Guard แล้วเตรียม set order ลากการ์ดเลยด้วยซ้ำเวสตราจะยิงไม่ได้ อันนี้เนี่ยคือความเก่งของ Enpic เนาะที่จะเก่งกว่าแตงโม เพราะว่าใน turn 4 ของเวสตราเนี่ยเวสตราจะไม่เล่น wave ละ มันจะต้องเล่นโอเรียนเต้แล้วทำให้ wave มันจะหายไป wave หนึ่งแตงโมอาจจะไม่คุ้ม ถ้าเจอเวสตราหรือว่าเป็นชิรานุยเนี่ยเอ็นปิกจะเก่งกว่า แต่ต้องระวังด้วยว่าโชโจโดจิสามารถเลือกไปได้นะ เพราะงั้นก็เลยไม่ได้ใส่ Enpic ใน Final List แต่เป็น choice ที่ดี ต้องพูดว่าเป็น choice ที่ดี ต่อไป Happy Pad หรือน้อง promo เปิด 7 ของเรา ใบนี้ก็ค่อนข้างหายากนิดนึง แต่ถ้าเทียบราคากับดอกชมพูหรือว่าจะเป็น Cycle เนี่ย มีค่อนข้างมีราคาที่ถูกกว่าสำหรับใครที่มีของไม่ครบ อาจจะมีฟิลันเดอร์ไม่ครบ 4 หรือมีทิ้ง stride หามาได้เต็มที่แล้วแค่ 2 ใบอะไรเงี้ย เอาสล็อตตรงนั้นอ่ะมาใส่ Happy Pad ใบหนึ่งเพื่อควานหาการ์ดที่มีแค่ 2 ใบในกองของเราอ่ะเพื่อเอามาเปิดเล่น Happy Pad เลยเป็นใบที่ดี เพราะว่าสามารถเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมด้วย ก็เลยคิดว่าเป็น choice ที่ดีถ้าอยากจะใส่ ออเดอร์แฟกเบิร์กเทคบอกว่าโม่กอง1ใบโม่หัวกอง1ใบแล้วชุบเพื่อน1คนหรือเอา ออเดอร์1ใบขึ้นมือที่ไม่ใช่ชื่อนี้เนาะข้อดีของมันคือถมหลุมได้เร็วถ้าเรามีฟีลันเดอร์ไม่เยอะเนี่ย อาจจริงๆมันมีในบล็อกของมันจะมีผีน้อย หัวชมพูเนาะที่เป็นคล้ายๆฟีลันเดอร์ปลอมแต่ว่าส่วนตัวมองว่าใช้ไม่คุ้มเพราะว่ามันจะตี13ตอน hollow กลับมาที่อันนี้ก่อน โม่กอง1ใบแล้วชุบเพื่อนก็อย่างน้อยๆมันก็จะถมหลุมคืนแล้วก็เวลาเราชุบเพื่อนเนี่ยอย่างน้อยกองเราจะหลุมเราจะไม่หายไปเนาะเพราะว่าเวลาเราชุบเพื่อนอ่ะหลุมเราจะคืนเรื่อยๆทำให้ quest ของฟีลันเดอร์บางทีก็ติดยาก กลับไปที่น้องผีจริงๆฟีลันเดอร์กับผีที่มาในบล็อกเนี่ยตอนแรกลองทั้งคู่แล้วเรารู้สึกว่าฟีลันเดอร์ ถ้าให้เลือกว่า deck เนี้ยควรซื้ออะไรเป็นอันดับแรกก็ควรซื้อฟีลันเดอร์ เพราะว่าพลัง 10,000 ของฟีลันเดอร์ตั้งแต่เล่นมาสามารถทำได้ตั้งแต่ stride แรกและ 10,000 ตรงเนี้ยถ้าเรามี2เลนอะซึ่งยังไงอะถ้าปิดหรือถ้าตีเราอะต้องเป็นฟีลันเดอร์2เลนอยู่แล้วอะค่อนข้างมีผล แค่เนี้ย turn เดียวเขาเสีย shield เพิ่มแล้ว 20,000 ใน turn stride อีก 20,000 ใน turn ที่จะเล่นไนโรสคนเนี้ย ก็ค่อนข้างตัดเส้น สูงมากๆถ้าเราสมมติว่าเราเล่นกับ ลองคิดสภาพว่าถ้าเราเล่นกับเนโกเลซี่ต่อให้ชุบมาด้วยผีอะ เนโกเลซี่ก็ยืนแค่20ถ้าต่อด้วยผี 8,000 คนนั้นจะออกแค่28ต่อให้ hollow มาผีก็จะออกแค่33การมีฟีลันเดอร์ออกเนี่ยมันทำให้มันออก38ได้เลยเช็ค trigger ใบหนึ่งเป็น48อันนี้ค่อนข้างมีผล ฟีลันเดอร์ก็เลยเป็นใบที่ถ้าไม่มีก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงต่อไปแมว remove ride line 2ใบแล้วก็ soul charge 2จิ้มเพื่อน1คนในบอร์ดบวก 5,000 ใบนี้เนี่ยเอามาอย่างที่บอกว่าบางที deck มันจะขาด soul ค่อนข้างเยอะบางที การใช้แมวอาจจะดีกว่าเห็ดแต่ส่วนตัวมองว่าไม่อยากเผากองเร็วขนาดนั้นเพราะแมวมันจะ soul charge มั่วไป2ใบเนาะก็เลยสุดท้าย Final List ก็เลยเลือกเป็นเห็ดมากกว่าแมวแต่สำหรับใครที่ชอบแมวเพราะว่าอย่างที่บอกว่า deck เรา soul blast เรื่อยๆอยู่แล้วบางทีแมวมันสามารถปาไปเป็น shield 20,000 ได้ด้วยทำให้อ่ะก็ต้องไป weight น้ำหนักกันเองว่าชอบแบบไหน
คำถามครับ
ครับผม
ถ้าสมมติว่าเราใช้แมวเนี่ยมา soul charge 2อ่ะถือว่าเป็นการเติม soul ได้ด้วยแต่ในขณะเดียวกันหลุมเราก็จะหายไป2ใบด้วยหรือเปล่า
ไม่หายสิเรา soul charge จากหน้ากอง
ไม่ใช้แมวต้องรีมูฟหลายๆ2ใบไง
อ่าใช่นั่นเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ ตอน <laughs> นึกออกแล้วว่าทำไมถึงไม่ใส่แมวเนาะแต่ในกรณีที่เราต้องปากาด
อืม
แมวจะเก่งกว่าเห็ดแบบเห็นได้ชัดเลยแล้วเล่นแมวใบเดียวเหมือนเล่นเห็ดสองรอบอ่ะก็ต้องเวทน้ำหนักกันดีๆ ว่าชอบเล่นแบบไหนคือใน list ปัจจุบันเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เทคน้องคนนี้เลยที่บอกว่าโมกองหนึ่งใบแต่ว่าถ้าใน พอรู้สึกว่ามันเผากองมั่วแต่ว่าถ้าเราจะเล่นแมวเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องลงน้อง promo หยิบหลุมไม่ใช่ promo ด้วยน้อง cycle เกตหนึ่งหยิบหลุมแล้วเผากองทุกรอบเพื่อที่จะให้เราหลุมเราเนี่ยมีเยอะๆไว้ก่อนเนาะ ใบต่อไป
อ่ะโทษครับเมื่อกี้กล้องตัด
อ่ะโอเคมันตัดไปนิดนึงก็ถึง
อ่ะต่อ
4 ใบนี้เนาะแล้วก็จะมีใบที่ 5 ก็คือ ออเดอร์กินเพื่อน 2 ใบครับ แล้วก็เอาใบนี้เข้า soul จั่ว1แล้วก็หงาย dam 1ใบนี้เนี่ยคืน cost ทุกอย่างที่ Nightrose ต้องการได้ แล้วก็บางทีเวลาเรา spam board มาเยอะๆเนี่ยบอร์ดมันจะรกเพราะว่า final board ของเราคือแค่ฟิลันเดอร์2ตัวหลัง van ตัวหนึ่งอะไรเงี้ยมันจะมีคนนี้แหละที่จะชอบค้างบอร์ดก็คือไซเคิลเกรด3เนาะแล้วก็จะมีบางครั้งอาจจะมีน้องเกรด1คนนี้ หรือว่าดอกชมพู ซึ่งบางครั้งเราอยากจะเป็นเนโกโบนเพื่อจั่วอะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้ใบเนี้ยเพื่อเคลียร์บอร์ดที่มันรกๆของเราอะเพื่อคืน cost ทุกอย่างได้ แล้วก็ค่อยวนของเล่นใหม่ แล้วก็จะมีอีกใบหนึ่งที่ไม่มีแต่ถ้ามีก็น่าใส่ก็คือโลมา2คิที่น้องเป็นเกรด2แล้วยืน 5,000เนาะแต่ base เนาะ base คีน้องจะเป็น2คีข้อดีของใบนั้นเนี่ยก็คือถ้าเล่น combo ใน turn ปิดคู่กับซอกก้าน้ำแดงแล้วก็มังกรกระดูกเนี่ยมันจะเป็น2คี4เลนโดยที่ไม่ต้องเช็ค cri สักใบเลย ถ้าเกิดว่าเราเช็ค critical ได้อีกสักใบหนึ่งเนี่ยถ้าปิดเนี่ยเราเล่นตอน4 dam อยู่แล้วเนาะถ้าเกิดว่าเราเช็ค cri ได้อีกใบหนึ่งเนี่ยแปลว่าทั้ง turn นั้นอ่ะอีกฝั่งปล่อยไม่ได้เลยสักเลนเป็น combo ที่ค่อนข้างเก่ง แล้วก็เวลาอีกฝั่งเป็น deck ใช้ dam เนี่ยอย่างเลซาเอลเราไม่ให้เขาไปเส้น 5 เนี่ยเขาจะชุบ 3 กับ 2 มาตีไม่ได้ หรือว่าจะเป็นวาก้าที่แบบ dam เขาเหลือแค่ใบเดียวอะไรเงี้ยเขาก็จะกดเขาจะบาชูล่าไม่ได้ หรือถ้าเขายังไม่ได้กด DY เขาก็จะกด DY ไม่ได้ เป็นท่าที่ทำให้อีกฝั่งคิดหนักสำหรับ deck ที่ใช้ counter blast เนาะต่อไป trigger line up over trigger ส่วนตัวเลือกใส่เป็น Beast Favor เหมือนเดิม บางคนจะสามารถใช้คำว่าสามารถได้ไหม บางคนเขาเลือกใส่เป็น Walnut หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่อีดอฟฟาโลอะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนตัวมองว่า Beast Favor over trigger เขียวเก่งที่สุด เป็น all rounder เช็คตอนไหนก็เก่ง ก็เลยติดไว้เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยน
ต้อง over นี่แบบต้องฟอยด้วยไหมครับ
ต้องฟอยเพราะว่าในบล็อกเนี่ย ต่อให้คุณซื้อ premium set ในรถมันก็จะไม่ฟอย
คือไม่ฟอยคือแบบ
ใช่
over ต้องใส่ต้องแบบ over foil เท่านั้น
ต้องถอดในบล็อกออกเพื่อไปใส่ over foil
ถูกคือ over ไม่ฟอยไม่แรง
ไม่แรงมันไม่ได้
มันไม่ได้
ไม่ได้จริงๆ
ถ้าไม่ฟอยไม่ได้
ใช่ แล้วบางทีเนี่ย สมมุติว่าในรถเราโม่3เนี่ย บางทีแล้วถ้ามันไม่ฟอยเตะตาเราเนี่ย เราอาจจะไม่เห็นว่าเป็น over เนาะก็อาจจะเผลอทิ้งลงไปแล้วเก็บใบอื่น
เราจำไม่ได้ยิน
ต่อไป Critical 8 ใบ Critical อยากให้เป็น cri ยัด soul ไว้ 4 ใบ ถ้าเป็นไปได้เนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่า deck เนี้ย soul ค่อนข้างไม่พอใช้ บางครั้งอ่ะเราสามารถเอาเนโกเลซี่เนี่ยชุบ cri ยัด soul เข้ามาได้ แล้วก็เอามายัด soul เพื่อเติม soul แต่ว่ามันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงตรงที่ว่าเลนมันจะไม่ค่อยตัดเส้นเท่าไหร่เพราะเป็น cri 4,000 แต่สำหรับใน turn ฟาร์มหรือแบบถ้าเราต้องการจริงๆอะไรเงี้ยมันค่อนข้างใช้ได้ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเป็น cri 4ใบที่เป็นยัด soul Front ใส่มา 3 ใบฮะไม่ได้ใส่ draw trigger เพราะว่า deck โม่กองเร็วแล้ว แล้วก็เวลาเล่น set order ลากการ์ดเนี่ยได้ลาก front มามันจะได้shield 20,000 ก็เลยไม่ได้ใส่พวก draw trigger เอาไว้ ไม่อยาก deck out เร็วขนาดนั้น แล้วก็ใบสุดท้ายก็ฮิว4ใบ แค่นี้ สำหรับ trigger line up บางคนอาจจะเพิ่ม front เป็น 4 ได้แล้วลดคีเหลือ 7 เนาะสำหรับใครที่อยากได้ shield value เยอะๆ เพราะว่า deck นี้ใบการ์ดค่อนข้างไม่มีสำหรับบางคนที่เล่น Marauding Shade แค่ 2 ใบอ่ะอาจจะเลือกเป็น front 4 ใบก็ได้เพื่อเติม shield แต่ส่วนตัวยังมองว่า critical สำคัญอยู่กับ deck 3 ได้ critical ดูน่ากลัวกว่าก็เลยใส่เป็น cri 8 ใบ โอเค ประมาณนี้ บายโชคขอให้ Over Trigger ออกมาหาทุกคน อย่าลืมเปลี่ยนเป็น Over Foil โอเค ขอบคุณครับ
เย่ แล้วคือมึงบอกว่า over ออกตอนไหนก็เก่งใช่ปะแต่ถ้าจั่วตอนไหนนี่เก่งอยู่ไหม
อ่ะ เก่งเพราะมี
เองเพราะว่า
set order ลากกาด
ไม่ดิคือถ้าให้เอแมนพูดใช่ไหมคือมันกลายเป็นว่าคือ deck เอแมนอ่ะมันไม่มีใบการ์ดได้จั่ว over ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นใบการ์ดใบหนึ่งและสามารถใช้ set order ลากการ์ดได้ด้วย มันก็เลยกลายเป็น shield value อีกอันหนึ่ง
ใช่
ไม่ได้ดีไม่ได้แย่เลยดีกว่า
ใช่ มันเหมือนเราได้ชิล100,000อะ
อุ้ยเหี้ย
ใช่ด้วยครับ และนี่ก็คือสภาพของ main Dark State มาอยู่กับ main ตอยเคียร์สองคนใบไก่ปู